สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่ากรมการปกครองได้ออกประกาศคำสั่ง เรื่องอนุญาตให้ข้าราชการลาออกจากราชการ เนื้อหาระบุว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยเก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระเบียบกพว่าด้วยการลาออกจากราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และคำสั่งกรมการปกครองเรื่องการมอบหมายให้รองอธิบดีกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายต่างๆและมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงอนุญาตให้ข้าราชการพลเรือนสามัญจำนวนหนึ่งรายลาออกจากราชการดังบัญชีรายละเอียดที่แนบท้ายทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงลายเซ็นนายวินัยโตเจริญรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครอง โดยบัญชีรายละเอียดการอนุญาตให้ข้าราชการลาออกจากราชการได้ปรากฏรายชื่อของร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองที่ทำการปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษอัตราเงินเดือน สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเพื่อไปประกอบอาชีพอื่น ก่อนหน้านี้จากกรณีผู้กองแคทหรือร้อยตำรวจเอกอาทิตยาเบญจปักษ์ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการกรมการปกครองได้รับการแต่งตั้งเป็นปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษจากนั้นมีการขอตัวไปช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแต่ปรากฏว่ากรมการปกครองไม่อนุมัติล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลแพลตฟอร์ม Instagram และ Facebook ระบุว่ามีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัดแต่เจ้าตัวไม่เคยเขียนคำร้องและไม่ได้สมัครใจ ขอย้ายไปที่ไหนคนออกคำสั่งนี้จะว่ายังไง จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการสังกัดสำนักเลขานุการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองเพื่อขอลาออกจากราชการโดยให้เหตุผลว่าประสงค์ที่จะไปประกอบอาชีพอื่น ทั้งนี้หนังสือดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาของอธิบดีกรมการปกครอง ระบุว่ามีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัดแต่เจ้าตัวไม่เคยเขียนคำร้องขอและไม่ได้สมัครใจ ขอย้ายไปที่ไหนคนออกคำสั่งนี้จะว่ายังไง โดยข้อความดังกล่าวมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องเช่นถ้าเป็นเรื่องจริงและคิดว่าไม่ยุติธรรมไม่ได้สมัครใจ ได้รับความเดือดร้อนแจ้งคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้พิสูจน์ให้เห็นหน่อยครับผู้กอง ฟ้องศาลปกครองเลยครับเจ็ดวันเองอุทธรณ์ทัน